นิพพาน หรือ นิพพานะ ในภาษาสันสกฤต เป็นแนวคิดสำคัญในพระพุทธศาสนา มีความหมายลึกซึ้ง และเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรม ความหมายของนิพพาน ทางรูปศัพท์คำว่านิพพานมาจากภาษาบาลี นิพพานะ แปลว่า การดับสนิท การดับไฟ หรือการหลุดพ้น ประกอบด้วยคำว่า นิ บวกวานะ ประกอบด้วยคำว่า นิ เท่ากับ ออกจาก ห่างจาก วานะ เท่ากับ กิเลส ความเร่าร้อน ดังนั้น นิพพาน หมายถึงการดับสนิทของกิเลสและตัณหา อันเป็นเหตุให้เวียนว่ายตายเกิด ลักษณะของนิพพานในทางพระพุทธศาสนา เป็นธรรมชาติที่ไม่เกิด ไม่ดับ ไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นใหม่ แต่เป็นภาวะที่พ้นจากขันธ์ห้าและสังสารวัฏ ดับกิเลส ตัณหา เมื่อกิเลสดับก็ไม่เกิดภพชาติใหม่ ไม่ใช่สถานที่ นิพพาน ไม่ใช่สวรรค์ หรือที่ที่ดวงวิญญาณไปอยู่หลังตาย แต่เป็นภาวะของจิตที่หลุดพ้นโดยสมบูรณ์ มีสองประเภท สอุปาทิเสนนิพพาน คือนิพพานขณะยังมีขันธ์ คือพระอรหันต์ยังมีชีวิตอยู่ แต่ดับกิเลสแล้ว อนุอุปาทิเสนนิพพาน คือนิพพานหลังขันธ์ดับ คือหลังพระอรหันต์ปรินิพพาน วิธีเข้าถึงนิพพาน พระพุทธเจ้าสอนว่า หนทางไปสู่นิพพานคือ อริยมรรคมีองค์แปด ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ สัมมาวาจา พูดชอบ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ พยายามชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ สรุป นิพพาน คือความดับทุกข์โดยสิ้นเชิง หลุดพ้นจากวัฏสงสาร และเป็นสภาวะอันสูงสุด ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ และแสดงแก่สัตว์โลกให้ปฏิบัติตามได้